ร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับ ร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้นะฮะสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับเป็นแบลงค์กันปืนเสียงเปล่านะครับเป็นรุ่น Glock จากค่าย Kuzey นะครับเป็นโมเดล Glock สิบเก้า gen สาม จะได้ magazine มาสองตัวนะครับมีกล่องใส่ปืนมาให้ตามนี้เลยนะฮะตัวปืนวัสดุนะครับ frame ล่างก็จะเป็นโพลิเมอร์นะครับชุดยิงภายในแล้วก็ลำกล้องปืนสไลด์ปืนเป็นโลหะทั้งหมดนะครับทำออกแบบมาได้สมจริงมี marking ร่องลึกนะครับเป็น gen สามนะครับ marking ตรงด้ามก็มีนะฮะมีลาย checker ต่างๆตลอดรอบตัวปืนนะครับสมจริงสเกลหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะด้านหลังก็จะมีตรงลาย dot แบบนี้นะครับผมนี่มาให้อ่าปืนสวยงามมี safety เป็นลิ้นไกนะครับคางปืนสามารถติดอุปกรณ์เสริมได้ด้านหน้าลำกล้องตันนะครับมีเหล็กกั้นปรับแรงดันได้นะฮะใช้กับกระสุนเก้ามม พี เอ เค แบบนี้นะครับซึ่งจะไม่มีหัวกระสุนนะมีแต่เสียงเปล่าเสียงก็จะดังเหมือนกับปืนจริงเลยนะฮะ บรรจุได้สิบสี่บวกหนึ่งนัดนะครับผมเวลาใช้งานนะครับขึ้นลำปึ๊บปล่อยกระสุนเข้ารังเพลิงเหนี่ยวไกเป็น semi-auto นะครับป้างป้างป้างนะก็จะมีการคัดปลอกแบบนี้ ลูกหมดก็สามารถค้างสไลด์ได้นะครับปืนสมจริงสวยงามสนใจก็สามารถสั่งผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับ
ช่องทางติดต่อ สแกน คิว อาร์ โค้ด ที่หน้าจอ เพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ